อ๋อยบอกให้เห็นของอ๋อยวางแค่
ไม่พูด
ได้ยัง อ่ะเนี่ยครับ มาดูเสื้อคอมครับ กำลังแกะ มีอะไรมั่งปฏิกรอบ ชำนาญมากเลยค่ะ ชำนาญอะไรของ ฮะ ชำนาญอะไรครับ
นานการนอน
นี่ซีดีรอบ โอ้ผมไม่ชำนาญเท่าเสียอ้อยหรอกครับเสียอ้อยนี่ชำนาญกว่าผมเยอะ
อ่าน้ำผักที่นึงไหม
เสียอ้อยนี่ชำนาญเลยแหละมันต้องแกะแกะแบบนี้ครับแกะไม่ แกะไม่ เกรงใจใคร
อ๋อยพ่อทุกสถาบัน
นี่ครับ
พ่อทุกช่าง โดนเลย
ก็จะมีซีดีรอบจะมีแบบ เราเตอร์นี่ของเราเตอร์ นี่
เตอร์คือพัดลมนะครับ
นี่ครับมันมีสายไฟครับ ข้างในก็จะเป็นบอร์ด ถ้าแกะไปขายเป็นบอร์ดมันจะเป็นบอร์ด power power น้ำตาลครับแต่ต้องมีสายไฟไปนะ ถ้าไปขายเป็นกล่องอย่างนี้เลยรวมกันทั้งหมดเลยประมาณยี่สิบบาท เขาบอกว่าเสียเวลาแกะเสียเวลาอะไรเขา
แกเขาพ่อไหม
โอ้ย
เบ้อ งานนี้มันงานช้างหรอ ทำไวไม่ได้ครับต้อง ศิลปะ ค่อยๆทำเนี่ย อันนี้กล่องฮาร์ดดิสก์เอ้าแกะขึ้นมาแล้วเมื่อกี้ นี่ครับ อันนี้อยู่ครบถือว่าอยู่ครบนะครับถือว่าได้
ได้ไหม
เป็นไปตามเป้าหมาย นี่ นี่ฮาร์ดดิสก์กล่องฮาร์ดดิสก์ครับมีบอร์ดมีอะไรครบ อันนี้เป็นปีเนียม นี่เราเตอร์เนี่ย ดูเราเตอร์
มีทองคำขาวอยู่ประมาณสามโลนะครับ
นี่ครับต้องแกะกล่อง
คุณใจ เครื่องยังมีทองคำขาวอยู่ประมาณสามโลโห
กล่องแจ็คกล่องแจ็คออก
โลแพงก็ท้องอีก ก็ไอ้
อะไรแต่อะไรเออ
คนดำชอบใส่แบบนี้ทองคำขาว
ออกแล้วครับ
แพง
ออกแล้วครับทั้งหมดนี้ก็คือเราเตอร์
แพงก็ท้อง
ถ้าเป็นบอร์ดก็เป็นบอร์ด power น้ำตาลนะ แกะเลย นี่มาดูนี่ ของดีอยู่นี่ครับ
ตัวไหนแพงสุดไหน
นี่แรมบางครับ
ตัวไหนแพงสุดครับ
ตัวแพงสุดตัวแรมบางครับผมนี่ตัวนี้
โลเท่าไหร่ครับเนี่ย
ตัวนี้ไม่ใช่ ตัวนี้ไม่ใช่ว่าแพงสุด
แล้วนั่นเหรอแล้วนั่นเหรอแผ่นเหรอแผ่นไหนแผ่นนึงอ่ะ
แพงสุดนี่อยู่ในนี้ครับ เดี๋ยวแกะออกมาดู
ผู้แก่แข็งแค่ไหน
พ่อลานบล็อกโทรมา
โอเคครับ งั้นหยุดไว้แค่นี้ก่อนครับ